ข้ามไป เป็นวิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พัดพินบิน แต่นอนหลับไป เก็บดาวเก็บเดือนมาลอยมาไหลเก็บดาวลงเขา ไป มาลอยใจ เอาไว้รวมกัน ท้องฟ้า ฉันเก็บเธอ เธอรักกัน
ร้องเพลงแม่นักร้องเร็ว ลุงจอม
ค่อยหอมให้เธอได้อุ่นอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ไม่เชียนไม่ไม้ แล้วก็เทียนหนุดวี ค่อยกล่อมนะเธอฟันดีดีให้เธอข้ามไป เป็นวิมานอยู่บนดิน ให้เธอ จะออกมาสีเหลือง
อะไรสีเหลืองนักร้องอะไรนักร้องเหนื่อยแล้วเหรอ
เหนื่อยแล้ว
นักร้องเหนื่อยแล้วเหรอเอาไปเลย
เหนื่อยแล้วยัง เหนื่อยแล้วยังลูก
เหนื่อยแล้วค่ะ
แล้วทำไงคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะด้วยสิ สวัสดี
เราเราเราจิ้มตาลูกลองจิ้มตาลูกลองจิ้มตา
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ บอกเลย
ขอบคุณค่ะ
อืมเก่งจังเลย